ตอนนี้ถุงน่องไบเทคนะคะเซลล์กันถึง 80% ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าใต้หูรองส้นนะคะ
ไปถ่ายไป
ตอนนี้ยกโหลเพียงละ30 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาส่งกันเลยนะคะ ปกติ 130 บาทจะเป็นราคาส่ง 100 โหลขึ้นไปนะคะ แต่วันนี้มอบให้กับลูกค้าพิเศษสุดๆเลยนะคะ โหลเดียวเราก็ขายแล้วนะคะ วันนี้ละ30 บาทเท่านั้นนะคะด้านในยังมีชุดสปอร์ตนะคะลดกันถึง 50% ด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีชุดว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ 50% ด้วยนะคะ อย่าพลาดโอกาสดีๆที่เรามอบให้นะคะสำหรับช่วงนี้มารีเทคนะคะ
ด้านในบูธกันเลยอ่ะเร็วเช้า
เอาอิชิตันนะคะฝากหน้าร้านด้วยนะคะ มาจ่ายค่าที่ด้วยนะคะ3 ขวดนะคะสำหรับบูธนี้นะคะ
ของกันแล้วกับเกงชั้นในตัวละ10 บาทนะคะด้านขวามือกันเลยนะคะขวามือนะคะ
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของดิฉันแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญที่บูธไมเทคมาโก้ก่อนได้นะคะ ช่วงนี้เซลล์ถึง 70% ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคุณสุภาพบุรุษนะคะถุงเท้าชายติดแอร์นะคะ บางเบาใส่เย็นสบายระบายอากาศได้ดีนะคะ ตอนนี้